คู่ที่ร่องมาถึงเดียว
เดี๋ยว
ว้าว
บ้านนี้จะมีแต่โพซี่งง
มันเป็นรองเท้าที่ใช้สบายอ่ะเดินแล้วไม่แบบคนที่เดินแล้วปวดขานะตัวนี้เป็นตัวไม่จริงๆมันมีไล่ซี่นะเฮ้ยเบาน้ำหนักเบามากถึงหนุ่มครับ ใครที่แบบต้องยืนนานๆเดินบ่อยๆผมบอกเลยรองเท้ามันเนี่ยโคตรดีอ่ะน้ำหนักมันเบาซึ่งเราเวลาเดินเห็นปะมันหนุ่มนี่
อุ้ยมัน support เท้า
ใช่ถึงคูช่องร้อยว่าบาทนะครับรองเท้าโพซี่เนี่ย
มันถูกไปปะ
ถูกถูกมากเห็นไหมรองเท้ามันขวงต้องสามพันหนึ่งเบาๆอ่ะ
เฮ้ยถูกเกินงง
ใช่ ใช่อันนี้ช่องร้อยบาทซึ่งเป็นของแท้นะครับโพซี่แบบใครที่เดินนานๆนี่เราเมื่อยนะครับผมบอกเลยรองเท้าตัวนี้ดูดิมันมีปุ่มให้เนี่ย
อื
มันเหมือนเดินไปแล้วกันหนวดในตัวน้ำหนักเบามากซึ่งราคาช่องร้อยกว่าบาทอันนี้เป็นแบบไม่นะครับนี่ดูดิ
ม
ใคร อยากได้เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับน้ำหนักเบาใส่บายมากเดินนานๆก็ไม่ปวดข้าไม่เมื่อยตัวเนี้ยนี่ ใหญ่มาก